สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะครับ วันนี้เต่าทองมาเที่ยว ที่อำเภอเต่า-งอย แล้วก็เลย แวะมาดู องค์ปู่พญานาค ที่อยู่ที่สะพานเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเพิ่งจัดสร้างเสร็จใน ไม่นานมานี้นี่เองนะฮะ ยังไม่ถึงปีนะครับ มีองค์พญานาคสององค์นะฮะ ที่อยู่ที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปแวะชมดูข้างในนะครับ หลังจากที่ สร้างพญานาคเสร็จนะ รู้สึกจะสวยงามมากเลยนะครับ ไปดูข้างในนะครับ อันนี้องค์ปู่พญานาคที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ มองไปตรงกลางสะพานก็จะเป็นแม่น้ำพุงนะครับ เป็นสะพานเหล็ก สะพานแขวน ซึ่งมีน้ำเยอะนะพี่น้องปีนี้รู้สึกตอนที่หน้าแล้งไม่มีน้ำเลยนะฮะ แต่ตอนนี้น้ำเริ่มหลังจากที่ เขามีการกักกันน้ำไว้นะฮะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาอบรม เกี่ยวกับ การ ดูแลรักษาความปลอดภัยนะฮะ ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นพญาเต่า-งอยนะครับ ตรงนี้ก็คือส่วนกลางของสะพานนะครับ ส่วนกลางของสะพานเต่า-งอยนะครับสะพาน ที่ข้ามจากเต่า-งอยไปหาวัดพระธาตุนะฮะ พระธาตุพุทธกัสสปะนะครับ อันนี้น้ำยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ก็มีการเตรียมความพร้อมฝึกอบรม ซ้อมป้องกันรักษาความปลอดภัยทางน้ำนะครับเพื่อมี ปริมาณน้ำหลากมาก็จะได้ช่วย บรรเทาป้องกันภัยให้กับพี่น้องประชาชนได้ คล่องนะครับ ตอนที่ผมเคยมา ตอนนั้นไม่ได้เดินข้ามสะพานเพราะตอนนั้นมาหน้าร้อนนะครับร้อนร้อนมากนะครับ อันนี้เป็น กันยาก็ ภาคกลางฝนก็กลางเกือบปลายแล้วนะครับ แต่วันนี้แดดก็ร้อนระอุนะครับ เจ้าหน้าที่เขามีการซ้อมนะฮะ พอดีถ่ายไอ้เลนส์ wide screen ก็เลยซูมไม่ได้ ก็มี สะพานแบบคนพิการก็สามารถนั่งวินแชร์มาได้นะครับ แต่ว่าห้ามมอเตอร์ไซค์ไม่ให้ขึ้นนะครับ อันนี้เจ้าหน้าที่เขาก็มีการซ้อมอยู่นะ ยังซ้อมออกเรือเพื่อฝึกความปลอดภัยทางน้ำนะครับ แต่ไกลนะพี่น้อง <laughs> พอดีใช้ เลนส์ wide screen ก็เลย ซูมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศ ความสวยงามในรอบๆสะพานกับ บริเวณ วัดพระธาตุ ตรงนี้จะเป็นทางข้ามไปยังวัดพระธาตุ พุทธกัสสปะนะครับ ก็เดินทะลุวัดไปทางออกฝั่งตลาดฝั่งนี้นะครับ ก็เป็นชุมชนเป็นซอยนะครับ พอดีถ่ายส่องมาทางนี้ มันจะเป็นเหมือนย้อนแสงกับแดดพระอาทิตย์แรงกล้านะพี่น้องฮะอันนี้ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นพญาเต่า-งอยนะครับ ฝั่งนู้นก็เด็กๆก็ลงว่ายน้ำเล่นกันนะครับ ยังไม่มีน้ำหลากมาจริงๆถ้า พายุฝนฟ้ามาจริงๆน้ำก็เต็มนี่แหละครับพี่น้อง ทางเจ้าหน้าที่เขาเลยมีการซ้อมเตรียม รับมือกับอุทกภัย อย่างกรณีนี้อย่างช่วงนี้ ที่จังหวัด เพชรบูรณ์ก็ฝน พายุตกลงมาจนท่วมนะครับแต่ทางเรา ฝั่งแถบสกลนครมุกดาหารก็ยัง สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลนะครับวันนี้เต่าทองอยู่ที่ สะพานแม่น้ำพุงนะครับอยู่ที่อำเภอเต่า-งอยจังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้มาแวะ ที่ สถานที่ท่องเที่ยวเต่า-งอยนะครับพอดี ข้ามมาที่สะพานเหล็กซึ่งเป็นสะพานยกตรงกลาง พอดีเห็นเจ้าหน้าที่เขาซ้อม ซ้อมฝึกความปลอดภัยทางน้ำนะก็เลย ถือโอกาส ถ่ายทำนะฮะ เรียกว่าวิธีการป้องกันบรรเทาภัยทางน้ำในกรณีที่เกิดอุทกภัยนะครับ ก็เลยถือโอกาสเก็บภาพ ช่วงที่มีน้ำหลากเชี่ยวมานะฮะเขาก็ซ้อม ทำแผนป้องกันบรรเทาภัย กรณีที่มี พายุ น้ำหลากนะตรงนี้กระแสน้ำจะ พัดแล้วก็ไหลแรงนะครับ
เพิ่น การ์ตูนมา คันเขียวนะ เดี๋ยวเขาโทรบอกให้ก็ได้ บอกเราอยู่สะพานค่ะ กูชื่อได้แต่ฝาปิดข้างมันแตก แมวไก่ปี นี่มันเกี่ยว แล้วมึงอย่าลืมเอาไว้รัดข้างหลังนะมันได้กินเลย
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศคลิปสั้นๆเก็บไว้ให้พี่น้องได้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนล ก็จบคลิป สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์ เต่าทอง ชาแนล ด้วยครับสวัสดีครับ